และล่าสุดผลสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นของกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่สองคนบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเสี่ยแป้งค่ะ นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีนายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้งหลบหนีจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ในระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชว่าผลสอบเบื้องต้นไม่พบว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งสองคนมีความเกี่ยวข้องการกระทำให้ กระทำผิดนะคะให้ผู้ต้องขังหลบหนีแต่ชัดเจนว่าบกพร่องต่อหน้าที่คือไม่เฝ้าไข้ผู้ป่วยตลอดเวลาเป็นเหตุให้ผู้ต้องขังหลบหนีเรื่องนี้เสนอผลสอบข้อเท็จจริงรายงานต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปแล้วนะคะและจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบวินัยเจ้าหน้าที่สองคนดังกล่าวที่ปล่อยให้ผู้ต้องขังหลบหนีขณะเดียวกันก็ต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจมาประกอบการพิจารณาค่ะ
เบื้องต้นนะครับคร่าวๆก็คือยังไม่ได้พบว่าเจ้าหน้าที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
การกระทำความผิด เพียงแต่ว่า
อืม
ชัดเจนคือบกพร่องก็คือเนี่ยอย่างที่ตำรวจเขาแจ้งข้อหาคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาเฝ้าป่วยตลอดเวลาก็เป็นเหตุให้ผู้ต้องขังเขาหลบหนีไปได้ นะครับแต่ว่าความเชื่อมโยงเนี่ยเนื่องจากราชทัณฑ์เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มี
อืม
พยานหลักฐานอะไรเพราะพยานหลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือตำรวจหมดแม้แต่กล้องวงจรปิดเองนะครับก็ก็อยู่อยู่กับตำรวจในในชั้นในชั้นของกรมที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเอกสารหลักฐานตรงนั้น
ไม่เกี่ยวแต่บกพร่องนะคะซึ่งสำหรับการออกหมายจับผู้คุมทั้งสองคนตอนนี้ให้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่ประจำกรมราชทัณฑ์ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นนายสิทธิบอกว่าเบื้องต้นให้กองกฎหมายของราชทัณฑ์นำตัวผู้คุมไปมอบตัวและให้ปากคำกับตำรวจแต่ว่าในหมายจับไม่มีหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเสียแป้งเพียงแต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าไข้ดูแลผู้ต้องหาผู้ต้องขังตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหลังสอบปากคำก็ต้องดูว่าตำรวจจะปล่อยเจ้าหน้าที่หรือไม่ค่ะ